สวัสดีค่ะ ขอให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงนะคะ <laughs> เปิด อีเนาะ เปิดกล้องมาขอให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงเลยค่ะ
เอาสาธุ
<laughs>
ขอคำนี้เลย
ไปหอดวัดกับสิขอคำนี้ก่อนเลย
<laughs>
ทำยังไง เห็นเห็น
ขอให้ผู้ชายรักผู้ชายหลง <laughs>
แล้วพี่ก็สิขอคำนี้ด้วยกัน
<laughs> เราก็เตรียมตัวพี่น้องแต่งตัว มื้อนี้ก็สิไปกันหลายคนนะคะ จะ ที่คาดหัวของคุณพี่คนสวยขอบคุณมากนะคะ สวยมากเลย ได้รับแล้วเยอะมาก ยังไม่ได้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง
แต่สีหอนได้เสือบ่เอื่อย
นุ่งยามหนาวบ่ได้
อืมขยำนาวนั่นนะอยู่
ยามร้อนก็บ่ได้ร้อนปานใดเดะอีน้อง มัน ของกูมันโตใหญ่เด้อ กูบ่ได้เอาตัวคับโตกูได้
อืม
อือ
อูเผลออยู่บ่เอาผัดบ่มาเนาะปะน่ะ
บ่แบบ
มันเสือตัวใหญ่ๆเข้าบ่มา
โอ๊ย มึงเบิ่งหุ่นกูแหน่
ถามกระดุม
ผ้ามันนุ่มได้อีน้องเอ้ย ผ้านุ่มแบบคล้ายๆบางๆแต่มันบ่บาง ก็เตรียมตัวกำลังจะไปทำบุญกันนะคะ
ไปวัด
ใช่ ไปกราบไปทำบุญ จะเดินทางนะคะวันนี้ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะวันนี้ ก็สิไปกันหลายคนอยู่ครับพี่น้อง หลักๆก็คือคุณอาสายแดกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยายเคียว เปิดเบิ่งมาโลดเขาว่าแล้วก็ โอ๊ย บ่ได้ย้านเด้อสายตานั่นน่ะ ต่างหูก็แม่นของคุณพี่ อุ๊ย ที่คาดหัวงามอีหลีเนาะ มีดอกไม้
อืม ใส่แต่นี่เราซื้อมัน
คืออะไร <laughs>
ใช่ท่านสิใส่ตัวนั้นมันเวอร์เกิน
เอาไว้ใส่เวลาตะแวดตะแวดบ่
เอาเอาไปแดนซะ
เออ ตัวอันหูน่ะหูน่ะ
เออ อืม
<laughs> มันตะแวดตะแวดโพดมันเคี้ยว
อืมงามอยู่
งามอันนี้นะ มันมีหลายอัน มันมีสีดำเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ใส่อันหนึ่ง
สีแดงมื้อเช้านี่ก็โอเคอยู่
มันมีสีดำนำใด
บ่ได้ว่าสีแดงมื้อเช้านี่
ยังบ่ได้เบิ่ง อืม
เบิดเลย
มาเสียงเบรกรถพี่น้อง ตอนนี้ก็รอคุณอาอยู่
อืมอยากไปเลย
โอ้ ไปหายน้ำให้คุณอาก่อนเดี๋ยวลืมพี่น้อง
กินไม่ได้ไม่แค่
น้ำต้มหักไม้เพิ่นเราจะไปกันแล้วนะคะ
แซ่บ
เตรียมตัวแล้วนะคะ
หัวอยู่ห้วยปลาแดกกระโทให้แล่นมา
ก่อนไปก่อน ไอ้ว่าย้องเลยเอาลูกหัวย้องเลย
หัวอยู่ห้วยปลาแดกกระโทแล่น
ไป เดินทางปลอดภัยค่ะ
เดินทางปลอดภัย
เอาพี่อาไปไปพัก
เจ้าของและเดินทาง
ก็บอกเจ้าของนี่แล้ว
บ่
บ่ไปนะมัน อันนั้นหมู่อยู่ ขึ้นทางหน้าแล้ววะ โอเค
เอามาแค่ใจ
ใส่เล็กเกิน
ไป อีแคทมันขึ้นพูดบะโอเค
เดินทาง
ให้เพื่อนออกก่อน
ไปพี่น้องไกลเติบอยู่ประมาณจักกิโลบ่
ประมาณอยู่สี่ห้าสิบ
หก ห้าสิบหกสิบหก
คนบ่เคยไปนะคือไกล
กว่าอยู่บ่จัก
เกือบร้อย
เกือบร้อย
ถ้าไปประจำนะ
ตามทางมานาตอนนั้นนะ
นำฝุ่นฝุ่น
อืมนางญี่ปุ่นบ่ต้องเอาไปนะถิ่มลง
เที่ยวไปเที่ยวมา
เบิ่งเนี่ย
โอ้ยนุ่มบริโตง
สรุปว่าบ่บ่
เอาบ่เป็นตะกิน
เปล่าใช่ไหม กำลังจะออกเดินทาง
บ่เอาบ่เห็นอะไรเอาลงบ่
อ๋อ เดินทางจะไป ทำบุญกันครับพี่น้อง ทางคุณกองสองหน่วยจ่องมาเลย โอ้บริฉีดน้ำหอมลงลงตรวจซะก่อน
อ้าวยังบ่ออกอยู่
ต้องถามคุณอาออกก่อนหรือเปล่า
เอาให้เจ้าไป
แล้วเบิ่งจะแปดโมงครึ่งบ่ได้ไปแต่เช้า
เออ ไปไว้เด้อไว้
ไปพูดนะบ่าย
ไปเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ ทางมันก็แห้งแน่แล้ว
ใครแน่อยู่ทางนั้นกัน
อืม ทางกันสิเข้าไปทาง สายลมเย็นเลี้ยวขวา
สอนต้นหุ่งเราเนี่ย
อืม
เป็นแต่แต่ลุงหอดเทิง
มีปัญหานิดหน่อยพี่น้อง
อีหยังคือเป็นคุมนะฮะเลิกปานนั้น
อืม พุ่นน่ะไปจนเพียงแอวหรือเพียงเอิก
บ่แม่นน้ำมันตัดขาดบ่ ลงไปมีเอื้อยมึงดู
ไปลงลงไหม
บ่ลงไปเบิ่งเลย
เออมันเจือนพี่น้องเอ้ย อ๋อ เจือนค่ะเจือนนี่
นั่นแหละ
โอ้ยเสียวเลยพี่น้อง หนทางมาก็ได้ มันเป็นครัวไม้พี่น้องคานหยังมันน่ะ มันบ่แม่นปูนมันก็เลยอันนั้น
ตอกอันนี้ก็ได้ตอกไม้คัดไว้สองเถิด มันจะบ่ไหลแล้ว
ทางไปทำบุญมันคือลำบากเด้ พี่น้องเอ้ยทางไปทำบุญโคตรลำบากเลย ลำบากทางแล้วยังบ่พอมาลำบากครัวขาดอีก โอ้ย อ่า นี่เอานี่มาตูดตูดกลับเขานี่
เอาแก่ไหมเดี๋ยวดิบ่บ่แป้งก็ได้มาลง นี่สองแปดเรียกเหยียบสองแปด แปด
โอ้ย
เราต้องเหยียบแม่นๆได้
มันบ่ได้อ่อนแห้งหรอว่าตัวนี้นะ
เบิ่งคือมันอ่อนแห้งได้มึงหนึ่งรถไถเหยียบกันยังไงนะ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
แป้งไปมาไปกับแป้ง ไปแต่คนมาหลายคือสิแล้วนี่เอากระลิกกิ๊กขึ้น กิ๊กพากันกิ๊กขึ้นกิ๊กขึ้นบ่ได้หลายคนอยู่กิ๊กไหนตีรถโก้วิทตัวใด น้อขึ้นชู้ เออ ขาดนะของกูนี่ว่ะ ลำบากเลยพี่นะ ว่าเดี๋ยวเราไถไปชู้อ่ะลำบากได้ว่ะ
แปลงทาง
ไป
นี่ต้องไต่มันถึงตัวนี้ ปัญหาแบบซุ่มนี่บ่ปัญหานี่ยามันผลิตตัวนี้
เออเอามาใส่ตี
อย่ามันอย่ามันพละตัวนี้ต้องบอกเอามาไก่เนี่ย
ทางไปทำบุญพี่น้องเอ้ย คุณแม่เอ้ยทางไปทำบุญนั้นลำบากในนิดนึงนะจ๊ะ
แม่นทางไปทำบุญมันก็ต้องลำบากแน่
โหดเกิน
มันโหดเกินว่าไอ้เข็มตะกี้เฮาเที่ยวมันบ่ได้เป็นนะนี่เนาะอีแม่ อันตะกี้นั่นตะกี้เขาเจ้ากับเป้งเนาะแม่ทางลงทางลุ่มน่ะเนาะ
ยำออกยำออก
อันนี้น้ำมันยังหลายเฮาว่าแม่เพิ่นเลยอือแล้วนึกว่าป้านาคบ่ได้ลงแต่โหลดจะดอกก็เลยว่าใกล้เข็มว่าป้านาคก็บ่ลงบ่แต่โหลด ไปถ่ายเบ้าอันนี้นั่นสาเหตุที่ลงนี่นะ
โอ้ยพี่น้องลำบากทีดิ น้ำก็ไหล
คือว่าว่างกลางแท้ปลอดภัยเลยมันใช่บ่ปัญหานะนี่ปัญหาตัวเดียวนี่ มามา
ลงมาเลย
เลยไปเลยไปเลย
โอ้ย
วิทย์เลยครับแล้วคันหนึ่ง
อ้าว สู้ๆนะอ้าว <laughs> หารถมู่มาจังไปพร้อมกันพี่น้อง ตะพังเจือนเลย
โดยไม่เปลี่ยนเข้ามา
คุณอาวเร่งตรื่นเลยบางหนึ่ง
ท่านเสียวเนาะมันเหมือนเป็นเจือน
แม่
ยังใครได้
ทางนี้นะมันเจือนลงอลีอลอเด้อพี่น้องนี่มันเจือน เพราะว่ายังบ่แม่นครัวครัวอันครัวปูนพี่น้องมันเป็นครัวไม้ครัวเหล็ก ตรงอะไรได้คุณอาวแล่นรถบางหนึ่งน่ะซื้อคักขนาด
เฮาก็เบิ่งพวงมาลัยมันเนาะ
แม่น บ่ได้ทาง
ยังแต่เอาพูด
เบิ่งดูพี่น้องมันรุดมันอีแม่เสาขนาดแม่
ก็ยังมันเป็นเสาไม้ก็ยังไม่
เพื่อนเล็ก มันหับน้ำหนักเล็กนะมัน
ตัวได้ตันเหรอ
ทางใต้มันเสียวเลยมันสวย ทำหักหักมาทางเหนือนี่ใคร
แสดงว่าผ้าอยู่เขาทางเขานี่
ลายกว่าทางเฮา
เออน่ากลัวทางเขา
กันไต่ตรงขึ้นขึ้น ระบาด
เบิ่งอะพูดสิซื่อหรือบ่ซื่อ
เอาเหยียบถึงตัวได้สองนั่นนะ
เออตัวนี้นะ
คันสิลงห้วยก็ลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่บ่ได้แล้วติดลมห่วยบ่ได้ไปไส
เอา
เอาทางนั้นมาทางนี้
เจ้าก็มา
รถใหญ่มาทางหลังอีกพี่น้องมามาเบิ่งรอเป็นกำลังใจคุณอาวหนูแน่
ป้ายทางหนามันไปสักบอลรถชายแดน
ป้ายรถจะซ้ายเหี่ยอยู่ไส
โอ้โหเลย
ป้ายรถเหี่ยป้ายรถจะซ้ายเหี่ยไปไส ไปเหี่ยบ่งบูน้ำนะบ่จักน่ะ
คุณอา ป้ายรถเจ้าอยู่ไส
ป้ายเหี่ยอยู่บ่งบูน้ำเลยเนี่ย
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
โอเค ตรงมาเลย ตรงมาเลย เร็ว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 ๆโอ้ คักกะลีเว้ยซื้อคัก อีหยังล่ะบัดนี้ โอ้ย
เดี๋ยวอยู่ใส่น่ะ
บ่งบูน้ำเสียก็ได้
ก็ว่าอยู่นี่เลขเมื่อวานสองสิบ โอ้จะแม่นเด้เนาะ พี่น้องเอ้ยป้ายรถอาแสดงอีหยัง โอ้ยปัญหา ไปเฮาก็เดินทางต่อพี่น้อง
เดี๋ยวได้อุบลบ่
อุบล
พี่น้องผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้ว
ซื้อมาแต่ ดองเห็นเป็นหนัง
เออหัวเอ่ยคือหยุ่ง
ใส่ก็ได้นะ
หนทางไปทำบุญกันลำบากกะลีพี่น้อง
แม่ ทางไปทำบุญ
ไม่อยากสิว่าเอาอริยรอได้แม่
ทางไป
โพดอริยรอ
เป็นเป็นยังว่า
ตั้งใจไปทำบุญกัน
โดย
เอาความลำบากมาให้ก่อน
ก็ ก่อนประสบประการบุญกับลำบากก่อนแหละก่อนที่หังจะมีกับทุกข์ยากซะก่อนแหละ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นลองใจหรือเปล่า
แม่น
ว่าสิถอดใจหรือบ่
จะถอดใจบ่
สิใจนักใจหนาบอกสิถึงสิใจเบาบ่
บ่มีเราเวทชนไม่ลงเนาะ
เอามีเอามีบ่ลงเลย
ไม่ลง
สอโลก
ไม่ลงเนาะ
No สน no care
เออแล้วอย่างยากแล้วบ่ลง
อ่าที่คุณคุณย่าคุณปู่คุณย่ายังบ่เศร้าคุณอามีหนูก็ได้ กะ เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยกะขอบคุณหลายๆเจอกันอยู่วัดเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าแต่คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
บ้านคอ